ตามรายงานล่าสุดวาฬตัวใหม่กำลังเคลื่อนย้าย shiba จำนวน สองจุดสี่ ล้านล้านจาก BinanceUS ไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่มีใครรู้จักเกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าโทเค็น shiba inu จำนวนกว่า สองจุดสี่ ล้านล้านเหรียญได้ถูกเคลื่อนย้ายจากกระดานแลกเปลี่ยนคริปโต BinanceUS ไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่มีใครรู้จักตามรายงานจาก Whale Alert shiba inu ได้เห็นการสะสมของวาฬที่เพิ่มขึ้นหลังจากหัวหน้าทีมนักพัฒนาซาโตชิคุสมาได้ประกาศความเป็นไปได้ในการปล่อย Shibarium Mainnet ที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานในเดือนสิงหาคมพร้อมกับ Wallpaper โดย Whale Alert ได้รายงานถึงการโอนโทเค็น shiba inu จำนวน สองจุดสี่ ล้านล้านมูลค่ารวมกันแล้วอยู่ที่ราวๆ สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านดอลลาร์โดยการเคลื่อนย้ายดังกล่าวได้ถูกถอนออกไปจาก BinanceUS ไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่มีใครรู้จักเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมข้อมูลจาก Ethereum Scan ได้เปิดเผยให้เห็นว่า BinanceUS ได้ย้ายโทเค็นจำนวนมากจากกระเป๋าเงิน Binance สอง ไปยังกระเป๋าเงินใหม่ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า แปด เอ ในช่วง สอง วันที่ผ่านมาดังนั้นอาจเป็นไปได้ว่าที่อยู่ของกระเป๋าเงินปลายทางอาจเป็นของกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่มีโทเค็นมูลค่ากว่า เจ็ดสิบสองจุดหกสอง ล้านดอลลาร์สมาชิกหลายคนของชุมชน shiba inu สังเกตเห็นถึงการโอนโทเค็น shiba จาก BinanceUS จำนวนมหาศาลโดยเชื่อว่าการโอนดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการเปิดตัว Shibarium ในเดือนหน้าโดยราคาของโทเค็นแก๊สของ shiba inu และ Shibarium เริ่มเพิ่มขึ้นหลังจากข่าวของระบบนิเวศ shiba inu ในฐานะผู้สนับสนุนหลักของการประชุมบล็อกเชน Futurist Conference และ Hackathon อย่างเป็นทางการ อี ที ที โอลอนโตและ อี ที เอช Women ที่จัดขึ้นในแคนาดาในเดือนสิงหาคมซึ่งทีมงานอาจปล่อย Shibarium ในวันดังกล่าวยิ่งไปกว่านั้นธุรกรรมของ shiba inu ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วคาดว่าจะเปิดตัว Shibarium Blockchain Layer สองในเดือนหน้านอกจากนี้ทาง Shibarium Mainnet ได้มีธุรกรรมมากกว่า สามสิบ ล้านรายการแล้วและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของโทเค็น shiba inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ เจ็ดแปดห้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเราได้กลับมาอยู่ในโซนสีเขียวอีกครั้งในฝั่งของตัว Snapper ตอนนี้ได้ส่งสัญญาณว่าเหรียญนั้นอาจถูกเทขายลงในระยะสั้นในฝั่งของ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ตอนนี้สัญญาณของนักเก็งกำไรยังไม่ปรากฏขึ้นในฝั่งของเหรียญ shiba inu โดยรวมแล้วทางเทคนิคมีแรงซื้อค่อนข้างที่จะรุนแรงในวันนี้ในฝากฝั่งของตัวกระดูกของ shiba อย่างเหรียญโบล่าสุดมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งจุ สามศูนย์ศูนย์สาม ดอลลาร์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ยังคงอยู่ในโซนสีเขียว ในฝั่งของตัว Snapper ตอนนี้ยังคงบ่งบอกนักลงทุนว่าเหรียญนั้นอาจถูกเทขายลงได้ในระยะสั้นในฝั่งของตัว เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ตอนนี้มีสัญญาณของนักเก็งกำไร วิ่งเข้ามาเก็งกำไรในเหรียญโทเค็นโบของ shiba เป็นจำนวนมาก โดยรวมแล้วโทเค็นโบมีแรงซื้อทางเทคนิคค่อนข้างที่จะรุนแรงในวันนี้ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้นะสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ